สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชำแหละตู้ W120 นะครับ เป็นตู้ซับเบส 18 นิ้วนะครับ ยอดนิยมสำหรับผู้ที่รักเสียงนะครับ รักน้ำเสียงที่กระแทกแน่นอกจุกอกนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นตำนานของตู้ซับเบสขนาดใหญ่ที่คนไทยยอดนิยมของคนไทยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาชำแหละนะครับ สืบเนื่องมาจากหลายๆท่านนะครับ อยากจะได้สูตรนะครับ การตัดไม้เราก็เลยมาชำแหละให้ดูครับผมเรามาดูตู้ W นะครับ ตู้ W นะครับ สืบเนื่องมาจากว่ามี FC ท่านหนึ่งนะครับ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ขอมาว่าอยากจะได้วิธีการตัดไม้นะครับ วิธีการตัดไม้แบบละเอียดของตู้ W นะครับ ก่อนอื่นเรามากล่าวถึงตู้ W นะครับ ตู้ W นี่มีหลายสูตรนะครับ ที่บ้านเราเรียกว่าตู้ W หรือว่าตู้ W120 นะครับ ตู้ W120 เป็นสูตรมาตรฐานของตู้ W นะครับ ตู้ W เนี่ยเขาจะเป็นตู้ลักษณะเสียงของเขาจะเป็นลักษณะเป็นตู้ bandpass นะครับ หันหลังออกนะครับ หันหลังดอกออกด้านหน้านะครับ โดยเสียงความถี่ต่ำจะออกตาม port ลมนะครับ ที่เป็นรู2รูอยู่ด้านหน้านะครับ เสียงความถี่ต่ำ25 ถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนเสียงความถี่สูงที่เป็นถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นเบสสายอย่างนี้นะครับ จะออก port ลมใหญ่นะครับ บนล่างนะครับลักษณะของตู้จะหันหน้าไปทางด้านหลังตู้ลำโพงนะครับ ลักษณะของดอกจะหันหน้าไปหลังตู้ลำโพงนะครับ จะหันหน้าไปด้านหลังนะครับ โดยเสียงนะครับ เสียงจะไปกระแทกกับแผ่นหลังนะครับ เสียงจะไปกระแทกกับแผ่นหลังแล้วก็ออกมาตามพอร์ตลม เขาถึงจะให้เสียงที่หนักแน่นมากนะครับ เนื่องจากว่า port เสียงต่ำเนี่ยจะพุ่งออกมานะครับ ด้านหน้าตู้เลยนะครับ ส่วนเสียงสูงเนี่ยจะลอดตามมานะครับ ล่างบนนะครับ เป็นตู้ลักษณะของตู้ bandpass นะครับ เป็นตู้ลักษณะ bandpass ซึ่งตู้ W นี้ไม่กินดอกนะครับ จะเป็นตู้ที่ประเภทที่ไม่กินดอก ใช้ได้ทั้งแรงอัดที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับกำลังวัตต์สูงๆและก็กำลังวัตต์ที่ไม่สูงมากก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ติดที่ว่าตู้มันสูงใหญ่ยาวนะครับ มิตินะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ3มิตินะครับเรามาดูเอ็กซเรย์ดูนะครับมาเอ็กซเรย์ดูนะครับ ดูในมุมมองเอ็กซเรย์นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับภาพด้านในนะครับ จะมีลิ้นกั้นห้องบนล่างนะครับลิ้นกั้นห้องบนล่างแล้วก็ ห้องตู้ลำโพงนี้จะเป็นลักษณะของ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมุมป้านนะครับคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมันจะเป็นมุมป้านออกมานะครับมุมป้านออกมานะครับ แล้วก็ใส่ดอกโดยหัน หน้าดอกออกมากระแทกด้านหลังนะครับหันหน้าดอกออกมากระแทกด้านหลังเสียงจะวนออกด้านบนและด้านล่างนะครับส่วนความถี่ต่ำนี่จะออกตามท่อนะครับซึ่งมันจะมีท่อเป็นพอร์ตลมออกด้านหน้านะครับ ท่อขนาด3นิ้วนะครับขนาด3นิ้วลึก25เซนนะครับลึก25เซนไปเกือบถึง ตูดดอกลำโพงเลยทีเดียวนะครับ ตู้ขนาดนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งดอก18นิ้วและดอก21นิ้วนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนขนาดตู้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนขนาดตู้เลยสามารถใช้ดอก21นิ้วก็ได้นะครับ ส่วนกำลังวัตต์นั้นขับได้ทั้ง ตั้งแต่600วัตต์ขึ้นไปนะครับ ได้ตั้งแต่วัตต์ต่ำถึงวัตต์สูงเลยนะครับคนถึงชอบใจตู้ W นะครับตู้ W คนถึงชอบใจมากมันไม่กินวัตต์นะครับสามารถที่จะใส่ตู้ขนาดที่วัตต์ต่ำได้แล้วก็วัตต์สูงๆเลยก็ได้นะครับ มาดูสรีระเขานะครับความสูงเขาก็คือ 1,200 มิลนะครับ120 เซนนะครับความลึก ของสูตรของผมเนี่ยนะครับคือ76 เซนนะครับ76 เซนกว้างด้านหน้านะครับ มุมในแผ่นไม้อัดก็คือ520นะครับ52 มิลนะครับมุมนอกเมื่อประกบฝาซ้ายขวาแล้วก็จะได้560นะครับ560ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตู้ประเภทนี้นิยม มาวางในแนวตั้งนะครับแต่ถ้าใช้2ดอกวางแนวนอนก็จะสวยดีนะครับถ้า4ดอกขึ้นไปก็จะนิยมวางแนวตั้งนะครับวางแนวตั้ง เป็นตู้ที่วางแล้วได้ความสวยงามนะครับได้ความสวยงามนะครับจะวางลักษณะคล้ายๆกับตู้ double ของ JBIN วางแนวตั้งนะครับJBL อย่างนี้นะครับ ความกว้างเขาจะ120 130 เท่าๆกันนะครับประมาณนี้ ซึ่ง ทางยุโรปก็นิยมใช้นะครับไซส์นี้นะครับแต่เขานิยมเป็นตู้ double นะครับอันนี้เราเป็นตู้ซิงเกิลนะครับเป็นตู้ซิงเกิล ทีนี้ ตามคำเรียกร้องนะครับเราก็จะ มาซอยนะครับมาซอยรายละเอียดนะครับ มาซอยออกว่า มันใช้ไม้อัดเป็นแผ่นๆอย่างไรนะครับเป็นแผ่นๆอย่างไรเราจะตัดไม้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปมุมมองปกติก่อนนะครับกลับไปที่มุมมองปกติก่อนนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับลักษณะการตัดไม้อัดผมได้แยกเป็นชิ้นไว้ให้แล้วนะครับแยกเป็นชิ้นไว้ให้แล้วนะครับใครจะไปวัดในแผ่นไม้อัดก็ไม่ว่านะครับตามสบายเลยนะครับ แต่ว่านี้ผมจะแยกเป็นชิ้นมาให้เห็นว่าตัดขนาดไหนกี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ ยกเว้น ชิ้น5 เซนที่วางที่อยู่ด้านหน้าที่ว่าผมเอาไว้ใส่ตะแกรงนะครับ <laughs> ที่ผมเอาไว้ใส่ตะแกรงนะครับก็คือชิ้นนี้นะครับมันจะเสริมความแน่นของตู้อีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับ แผ่นที่ตั้งอยู่นะครับคือแผ่นซ้ายขวานะครับแผ่นซ้ายขวานะครับ แผ่นที่ตั้งอยู่ที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะดึงสเกลให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ120นะครับ ความลึกของเขานะครับความลึกของเขา76เซนนะครับ76เซนเห็นไหมครับ ความลึก76เซนความหนาไม้อัด120มิลนะครับใช้ไม้อัด120มิลนะครับถึงจะเอาอยู่นะครับตู้แบบนี้เนื่องจากว่าความสูงเขามาก120มิลนะครับถ้า18มิลมันก็จะบวมๆหน่อยหนึ่งนะครับ120มิลเนี่ยกำลังแน่นดีนะครับ ทีนี้แผ่นอีก ต่อมานะครับ เดี๋ยวแผ่นต่อมาก็คือแผ่นบนล่างตัวนี้นะครับสลับ แผ่นบนกับแผ่นล่างนะครับใส่ด้านในนะครับใส่ด้านในนะครับเพราะว่าผมจะตัดไม้อัดเท่ากันหมดนะครับก็คือ520นะครับ เป็นแนว520เท่ากันหมดเลย ส่วนความลึกเขาก็จะเป็น76เหมือนกันนะครับความลึกก็จะเป็น16 76เท่ากันนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับไม่ใช่สูตรที่ ยากนะครับไม่ใช่สูตรที่ยากนะครับ ความลึกนี่จะเท่ากันนะครับนี่เราวัดทางนี้ก็ได้นะครับ นี่คือ760นะครับ port ลม แผ่น port ลมด้านหน้านะครับแผ่นด้านหน้า ก็มีขนาดเท่ากันเลยนะครับขนาดเท่ากันเลย อันนี้ก็คือ520นะครับความสูงเขาเท่าไหร่ความสูงนะครับ28เซนนะครับ28เซน ส่วน port ลมนะครับท่อลมนะครับ รัศมีนะครับ รัศมี72มิลหรือประมาณ3เซนนะครับรัศมีเขา3นิ้วนะครับ3นิ้วนะครับ3นิ้วนะครับ72มิลนะครับ 7.2 เซนติเมตรนะครับ3นิ้วประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มาดูต่อไปนะครับ แผ่นต่อไปนะครับคือแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ก็คือ แผ่น จะเรียกอะไรดีอกไก่นะครับเรียกอกไก่แล้วกันนะครับ อันนี้520ตามความกว้างเลยนะครับตามความกว้างของตู้เลยนะครับความสูงเขาก็ ความสูงนะครับความสูงเขา718นะครับ ตัดให้ได้นะครับตัดให้ได้ส่วนอันไหนจะเป็นมุมเฉียงมุมเอียงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นแผ่นเฉียงนะครับแผ่นเฉียงนะครับแผ่นที่ทำมุม35องศาเนี่ยแผ่นเฉียงเนี่ยนะครับ แผ่นเฉียงมาดูความลึกของเขานะครับแผ่นเฉียงแผ่นเฉียงนะครับ กว้างด้านหน้าก็เท่ากันนะครับ52นะครับ520นะครับ ส่วนความลึกนะครับ ความลึกนะครับมาดูนะครับ ความยาวนะครับความยาวพูดผิด ความยาวของเขานะครับ มันขึ้นแต่ทางนี้ นะครับ564นะครับ564เซนนะครับเอาขึ้นทางนี้จะได้ไม่เกะกะนะครับ56นะครับ 56.4 นะครับผม อันนี้คือแผ่นที่เฉียงนะครับ แผ่นที่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับต่อไป นะครับ เป็นลิ้นนะครับลิ้นจะมีอยู่2ชิ้นนะครับลิ้น2ชิ้นนะครับลิ้น2ชิ้น คือ2ชิ้นนี้เอามุมไหนที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ลิ้น2ชิ้นนี้ครับ ความสูงของเขานะครับความสูงของลิ้นนะครับ ตัดตามนี้จะใส่ตู้ของผมพอดีเลยนะครับ ตู้ของผมพอดีเลยนะครับอันนี้440นะครับ440ความลึกมาดูความลึกนะครับความลึกของเขานะครับ ความลึกของเขาก็คือ510นะครับลึก510ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มันจะสูง200นะครับสูง200นะครับ สูง200นะครับมันจะชนกับตัวนี้พอดีชนกับตัวนี้พอดีนะครับ ด้านในนะครับยังจะมีแผ่นรองดอกอีกนะครับแผ่นรองดอก นะครับแผ่นรองดอกคือ2แผ่นนี้นะครับ2แผ่นนี้2แผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นรองดอกนะครับแผ่นรองดอกลำโพงนะครับ ก็จะได้ อันนี้520นี่ตามความกว้างของตู้นะครับความสูงของเขานะครับความสูงของเขามาดูความสูง ความสูงของเขาก็140นะครับ140เราจะไปวางซ้อน นะครับ วางซ้อนสำหรับรองดอกนะครับท่านสังเกตดูนะครับท่านสังเกตดูนะครับมันจะอยู่ มันจะ ลองสำหรับใส่ดอกอยู่ด้านในนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป 4 แผ่นด้านบนนะครับ4แผ่นด้านบนคือแผ่นรองฝาหลังนะครับจะมีแผ่นในกับแผ่นนอกนะครับแผ่นในจะสูงกว่า20เซนนะครับแผ่นในจะสูงกว่า20เซน ก็เท่ากับว่า มันก็จะมี2แผ่นนะครับแผ่นในจะสูงกว่า20เซนนั่นก็คือ ถ้าเป็นแผ่นในนะครับแผ่นในก็คือ240นะครับ240นะครับความกว้างเท่ากันนะครับความกว้างเท่ากันนะครับ520มันจะ520เสมอกันหมดเลยนะครับทั้งตู้นะครับทั้งตู้ จะ520เสมอกัน ทั้งตู้เลยนะครับเราจะใช้มาตรฐานเดียวกัน540นะครับส่วนแผ่นนอกนะครับแผ่นนอก ก็จะลดลงมา20นะครับเป็น220นะครับ220ส่วนด้านความสูงก็จะเท่ากันนะครับ ก็คือ520นะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือฝาหลังนะครับฝาหลังนี่ผมใส่2ชั้นเลยนะครับเพราะว่า เขาจะกระแทกออกข้างหลังนะครับบางคนชอบเล่นหนักๆนะครับเปิดเสียงดังๆเนี่ย จะกระแทกแล้วก็พุ่งอย่างไกลเลยนะครับตู้ W เนี่ยเป็นตู้ที่สะใจวัยรุ่นว่างั้นเถอะ758นะครับแผ่นนอกนะครับแผ่นในก็จะทดไปด้านละ20เซนนะครับ718นะครับแผ่นในเนี่ย จะทดไปมันจะเท่ากับอกไก่นะครับมันจะเท่ากับอกไก่นะครับ ส่วนแผ่นนี้นะครับแผ่นนี้ นะครับ168เซนนะครับแผ่นนี้ความสูงของมันแล้วก็มาตัดมุม45องศาเอานะครับความสูงของเขาจากนี่ จากมุมนี้นะครับจากมุมนี้มานี่นะครับก็คือ นี่นะครับ110เซนนะครับ110เซน นะครับ ความลึก ความกว้างของเขาเท่ากันนะครับ520นะครับผม520สรุปแล้วนะครับสรุปแล้ว นะครับเราก็จะได้สูตร นะครับ อันนี้คือสูตรมาตรฐานการตัดไม้นะครับสูตรมาตรฐานการตัดไม้นะครับ ไล่ๆดูนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับใครจะเอาไปทำจริงๆนะครับ ไม่อยากจะคิดเองนะครับก็ มาไล่ดูทีละแผ่นนะครับความกว้างความยาวนะครับมาไล่ดูทีละแผ่นแล้วก็ แล้วก็ shortcut ไปนะครับแล้วก็ shortcut ไปนะครับ แล้วก็นำไปตัดไม้ได้นะครับ120 คูณ 76นะครับ แล้วก็ทีละแผ่น รูนี้เราก็ วัดกึ่งกลางแล้วก็ วัดกึ่งกลางนะครับหาจุดเจาะนะครับใช้ท่อ3นิ้วนะครับท่อ3นิ้ว อย่าลืมนะครับท่อ3นิ้วแล้วก็ ความยาวของเขา25เซนนะครับ25เซนนะครับ ให้มันไปล้วงเสียงจาก ตูดลำโพงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นฝาปิดบนปิดล่างนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับจะได้ดูความกว้างความยาวนะครับสำหรับท่านที่จะ Copy นะครับผมจะไม่ย่นความเร็วนะครับผมจะไม่ย่นความเร็วในการทำคลิปนะครับคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะครับอาจจะใช้เวลาแล้วก็ คือตั้งใจทำสำหรับคนที่ต้องการจริงๆนะครับหลายๆท่าน ถามมานะครับถามมาทั้งโทรศัพท์ถามนะครับบอกว่าอยากจะได้สูตร W นะครับอยากได้สูตร W 120 ผมเอามาให้คือ120เต็มๆเลยนะครับก็คือเราไม่ได้ปิดฝาบนฝาล่างนะครับไม่ให้เกิน120นะครับเอาเท่าแผ่นไม้อัดเลยนะครับ120เต็มๆนะครับ หรือถ้าท่านจะเอา122เท่าแผ่นไม้อัด <laughs> ก็ไม่ว่านะครับเผื่อไปอีก2เซนนะครับ แต่สำหรับผมนี่มาตรฐานแล้วก็ความสวยงามนะครับสูตรของเรานะครับสูตรของเราก็คือใช้120นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อวางตั้งจะสวยนะครับ4ดอกเนี่ยวางตั้งจะสวยงามมากนะครับ4x4เนี่ยจะสวยงามมากสำหรับเครื่องเสียง บ้านๆนะครับสำหรับเครื่องเสียงรากหญ้าของเรานะครับคนที่ชอบความหนักแน่นนะครับหนักแน่นพุ่งไกล นะครับจุกอกนะครับก็คือตู้ W นะครับตู้ W นะครับหนักแน่นพุ่งไกลจุกอกนะครับ เป็นตู้ที่ มีมาตั้งแต่นมนานนะครับอยู่กับเรา นานมากนะครับแล้วก็ให้น้ำเสียงที่ ลืมไม่ลงนะครับให้น้ำเสียงที่ลืมไม่ลงนะครับอันนี้เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ FC นะครับ FC ท่านนี้นะครับที่ ให้ความสนใจแล้วก็ ขอมานะครับ เมื่อท่านขออะไรมาเราก็จะพยายาม สร้างสรรค์ผลงานให้นะครับจะพยายามสร้างสรรค์หามาให้นะครับ ขอให้ท่านบอกนะครับ เราก็จะ สร้างสรรค์มาให้โดยที่ ไม่กังวลในด้านอื่นนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า เผื่อนะครับ เผื่องานที่เป็นงาน handmade นะครับงานสร้างสรรค์งาน handmade งานทำเองนอกจากจะทำเองแล้วนะครับยังจะทำเป็นอาชีพเสริมรายได้ได้อีกนะครับบางคนถึงกับออกมาทำเป็น งานอิสระนะครับ เพราะว่าปัจจุบันงานอิสระก็สามารถขายได้อย่างง่ายดายนะครับทางด้าน ขายผ่าน โซเชียลนะครับแต่ ให้ทำตามกำลังกายนะครับให้ทำตามกำลังนะครับอย่าไปรับงานเยอะเดี๋ยวมันจะ ผิดพลาดในการส่งงานนะครับ สำหรับผมนะครับตู้ W120 นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหากชอบใจยังไงก็ ทักทายกันมานะครับทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ